ครับ สวัสดีครับผมคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้าน วันนี้ผมพามาชมที่หมู่บ้านณัฐดารังสิตคลอง2ครับ หลังนี้ 19 ตารางวา 3 ห้องนอนครับ ใครที่มีเงินเดือน 17,000 ขึ้นไปผ่อนประมาณ 6,000 กว่าถึง 7,000 ต้นๆ ใครที่เช่าอยู่ในราคานี้ไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในเลยครับ เรา renovate ใหม่เพิ่งเสร็จนะครับ หลังนี้หน้ากว้างประมาณ 4 เมตรครับ เราปูกระเบื้องกันลื่นให้ด้านข้างเป็นไม้สะล่องครับ ข้างบนเป็นฝ้า TU โฟมไฟเป็นดาวไลท์นะครับ เราแถมแท็งน้ำกับปั๊มน้ำให้ด้วยครับ หน้ากว้างมากครับ ลึกยาว สามารถจอดรถปิกอัพได้ รถกระบะได้ รถตู้ได้นะครับ ประตูนะครับจากบานไม้เราเปลี่ยนเป็นบานกระจกนะครับ เพื่อให้ดูบ้านกว้างดูสว่างมากขึ้นครับ เข้ามาครับเข้าด้านในเลยทาวน์เฮาส์เป็นแนวยาวครับ เข้ามาเป็น <coughs> ห้องรับแขกครับ พื้นเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้60คูณ60 ให้ฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะครับ เป็นหลุมใหญ่อย่างยาวเลยครับ แล้วก็โคมไฟเป็นสไตล์โมเดิร์นครับ เดี๋ยวเข้ามาชมด้านในครับ ตรงนี้ตั้งเป็นที่ทานข้าวได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเราต่อเติมพื้นต่างระดับครับ มีครัวมีเคาน์เตอร์ซิงค์ให้มีตัวดูดฟันกระเบื้องระปูเต็มผนังนะครับชำระทำความสะอาดได้ง่ายครับมุมนี้ตั้งเครื่องซักผ้าครับ มาดูห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดฝาผนังปูเต็มเป็นลายหินอ่อนเลยนะครับ ขึ้นมาชมด้านบนครับ ใครที่ทำงานโซนรังสิตนะครับ นวนครนะครับ หรือใครที่ <coughs> อยู่โซนดอนเมืองก็สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นมาชมห้องนอนด้านหน้าก่อนเลยครับ ห้องนอนด้านหน้าเป็นห้องใหญ่ครับ สามารถลงเตียง 6 ฟุตได้ 5 ฟุตได้ครับ มีกระจกนะครับ มีหน้าต่างสามารถออกไปเทอร์เรสได้เลยครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสะดวกชมวิวได้เลยลมเข้าอย่างเย็นเลยครับ มาดูห้องนอนที่ 2 ครับ ห้องนอนที่ 2 อยู่ตรงกลางครับ มีบานเกล็ดนะครับ ลงเตียง 3 ฟุตครึ่งได้ 5 ฟุตได้นะครับทำเป็นห้องทำงานได้นะครับ เป็นห้องพระหรือเป็นห้องเด็กนะครับ แล้วก็มาดูห้องน้ำครับถัดมาเป็นห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเห็นไหมครับ สวยงามเลยลายเดียวกับข้างล่างครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังลงเตียง 5 ฟุตได้ 6 ฟุตได้ครับ มีหน้าต่างอยู่นะครับ ช่วยระบายอากาศลมเข้าอย่างเย็นเลย ใครสนใจครับ หมู่บ้านณัฐดารังสิตคลอง2ครับ ขอสลิปเงินเดือน 6 เดือนพร้อมเครดิตบูโรมาวิเคราะห์วงเงินมาเป็นเจ้าของบ้านกัน ใครที่เช่าอยู่ในราคานี้นะครับ รีบตัดสินใจมาเป็นเจ้าของครับ ไว้พบกันหลังหน้าขอบคุณครับ